6.7 ล้านคนเฮจุติ คอนเฟิร์มเงินเยียวยา 3,000 บาท กลุ่มเปราะบาง เข้าวันที่ 20 กรกฎาคม สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรากลับมาตามเรื่องการเยียวยาพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับ มีข่าวออกมาแล้วว่าวันที่ 20 นี้ประชาชนพี่น้องกลุ่มเปราะบางเตรียมเฮกันได้เลย ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เงินเยียวยา 3,000 บาทกลุ่มเปราะบาง เข้าวันที่ 20 กรกฎาคม เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 3,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ขณะนี้ได้รับการยืนยันจากกรมบัญชีกลางแล้ว จะเริ่มดำเนินการจ่ายเงินในวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้ โดยการจ่ายเงินจะเป็นการจ่ายครั้งเดียว 3,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 กลุ่ม รวมทั้งสิ้น 6,781,881 ราย แบ่งเป็นเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 1,394,756 ราย ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ 4,056,596 ราย และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ 1,330,529 ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะจ่ายตามช่องทางที่ได้รับสวัสดิการเดิมคือ บัญชีธนาคาร เงินจะเข้าวันที่ 20 กรกฎาคม และเงินสดจะได้หลังจากวันที่ 20 กรกฎาคม โดยมีเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นนำส่งถึงมือ อย่างไรก็ตาม หากถึงวันจ่ายเงินเยียวยาแล้ว ยังไม่ได้รับสิทธิ์ ประชาชนสามารถติดต่อสอบถาม และแจ้งตกหล่นการช่วยเหลือไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.ทุกจังหวัด หรือที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วนพม.โทรศัพท์ 1300 บริการฟรี 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่รอคอยการเยียวยามาเนิ่นนาน จะได้รับการโอนเงินเยียวยาแล้วนะครับ ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้สำหรับคนที่จะโอนเงินเข้าบัญชี ก็จะเข้าบัญชีในวันที่ 20 นี้เลย แต่สำหรับคนที่จะรับเงินสดก็จะได้รับหลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับ การจ่ายเงินให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางครั้งนี้เป็นการจ่ายรวดเดียว 3,000 บาท เป็นการจ่ายย้อนหลังให้กับ 2 เดือนที่แล้ว คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน และงวดนี้คือกรกฎาคม รวบยอดจ่ายทีเดียว 3,000 บาทเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ